เทศกาลปล่อยนักเตะกลับบ้านช่วยชาติ กลางเดือนนี้บอลพรีเมียร์ลุ้นกันหนักแน่ ก็ทีมใหญ่ต้องปล่อยนักเตะกลับบ้านหลายคนนะสิ เพราะบอลชิงแชมป์ทวีปแอฟริกากับเอเชียปีนี้เตะพร้อมๆกันเลยว่า แอดไลน์มาที่ดูหนังดูบอลได้เลย ได้ดูแบบสดจัดๆชัดจริง ๆ แน่นอน อยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ DNDB ที่พวกเอ็งเห็นในโลโก้ เริ่มตั้งแต่ 12 มกราลากยาวไปถึง 11 กุมภาสโมสรอังกฤษร้องจาก เพราะนักเตะสัญชาติทางเอเชียกับแอฟริกานี่ไม่เหลือ เชลซีนี่ต้องปล่อยนิโคลัสแจ็กสันกลับบ้านที่เซเนกัลเช่นกัน แล้วใครจะช่วยยิงวัดทีนี้ ส่วนแมนยูแฟนผีได้โล่งใจ เพราะต้องปล่อยโอนาน่ากลับไปช่วยแคเมอรูน สเปอร์ไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้ว แต่ก็ยังสู้อยู่จำเป็นต้องปล่อยปาปมาตาซาไปช่วยเซเนกัล อีกคนก็อีฟบิดซูมาไปช่วยมาลี และตัวเอกอย่างซนเฮืองมินนี่ไม่เหลือว่า ยังไงยังไงก็ต้องกลับไปช่วยพาเกาหลีใต้ ชิงแชมป์เอเชียนคัพ ส่วนอาร์เซนอลต้องยอมจำใจส่งโมฮัมเหม็ดเอเนนี่ไปช่วยอียิปต์และยอมเสียทาเคฮิโร่โทมิยาสุแบ็กอัพตัวรับฝีเท้าดีกลับไปช่วยญี่ปุ่น ส่วนลิเวอร์พูลที่กำลังลุ้นแชมป์เต็มตัว มีหนาวหนาวร้อนร้อนนี่ต้องปล่อยบังโมซาลาไปรับใช้ชาติอียิปต์อันนี้ครอบมีเครียด เพราะบังโมมันจริง ๆ ปีนี้ อีกคนที่ลิเวอร์พูลต้องปล่อยคือวาโตรุเอนโด ไปช่วยญี่ปุ่น แววงานเข้า เพราะกำลังฟอร์มสุดยอดด้วยกันทั้งคู่ทำไมหนาบอลทีมชาติถึงมาขัดจังหวะซะได้ และระหว่างโปรแกรมนี้ลิเวอร์พูลต้องเจอของหนักอย่างอาร์เซนอลซะด้วย บอลทัวร์นาเมนต์แบบนี้คล้ายๆบอลยูโร หรือบอลโคป้านั่นแหละแต่กันยังนานเกือบ1 เดือน แบบนี้บอกเลยว่าแมนซิตี้ลูกปาก เพราะในทีมไม่มีใครกลับบ้านไปช่วยชาติเลยนะจ๊ะ ขุมกำลังหลักเป็นคนเมกาใต้กับคนยุโรปทั้งทีม โดยซิตี้จะมีโปรแกรมลงเตะพรีเมียร์ลีก 4 นัดในช่วงเวลาของบอลทีมชาติแบบนี้ โดยจะเจอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดใน 13 มกราเปิดบ้านเจอเบิร์นลีย์วันที่ 31 มกราไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันที่ 5 กุมภาและเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตัน 10 กุมภาแบบนี้ซิตี้ลุ้นเก็บ 12 แต้มเต็มในช่วงดังกล่าว ดูได้ที่ดูหนังดูบอลนะ แอดไลน์มาได้เลยพ่อหนุ่ม พ่อยอดเพลย์เมเกอร์เควินเดอร์บรอยก็กำลังคัมแบ็กหวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้ น่าจะหวดไม้เดียวเข้าวินพรีเมียร์ลีกอีกสมัย หรือพวกเอ็งว่าไง อยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ DNDB ที่พวกเอ็งเห็นในโลโก้